ว่ากูจะทำเสร็จนะ3 วันนะคลิปหนึ่งอ่ะ
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วในวันดีๆอย่างนี้ ทุกคนคงอยากรู้เลยว่าวันนี้จะมาทำอะไรใช่ไหมครับวันนี้ไม่ได้เป็นคลิปทดลองวันนี้ไม่ได้เป็นคลิปแต่งรถวันนี้ไม่ได้เป็นคลิปอะไรแต่เป็นคลิปทำรถเป็นคลิปทำน้องเหลือง3 ดอของอากู ซึ่งไม่ได้รีวิวว่าใช้งานได้รีวิวว่าใช้ไม่ได้ตอนเนี้ยคันเหลืองลูกสูบมันหลวมควันมันท่วมเลยเวลาวิ่งอ่ะก็เลยจะต้องมาบิวเครื่องกันใหม่นะ ก็เลยคุยกับอากูแล้วเดี๋ยวฟิตเครื่องรถคันนี้กันดีกว่าคันเหลืองมาดูว่า เราจะหมดงบประมาณในการทำเครื่องตัวนี้ไปกี่บาทมาดูกันหน่อยว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องอะไร
CVC คาบิว
นี่
หรือคาบู
เป็นเครื่องคาบู ปัญหาคือแหวนหลวมเวลาวิ่งแล้วมีกลิ่นน้ำมันเครื่องเข้ารถแต่น้ำไม่ดันนะมันเกณฑ์มันไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีเพราะเราต้องเปิดฝาใช่ไหม
ไม่ครับใช่ ก็เปิดฝา
เปิดฝา
ยกสูบออก
เดี๋ยวมาดูว่าจะหมดไปกี่พันบาทสำหรับการทำเครื่องตัวนี้นี่
อันนี้กูเน้นขับ
ชิวๆกินเหล้าข้างบ้าน
ไปกินเหล้าข้างบ้าน
รถขับกินเหล้า
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
เอาแค่ไม่กินน้ำมันเครื่องพอโอเคเดี๋ยวมาลองเริ่มรื้อกันเลย รื้อยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนั่งเถียงกันอีกแล้วว่าจะรื้อไม่รื้อจะถอดไม่ถอดสรุปแล้วถอดไหม ต้องถอดตอนแรกว่าจะไม่ถอดมูเล่ใหญ่ครับจะไม่ถอดไดชาร์จจะไม่ถอดคอมแอร์เอาไปเอามาไม่ได้ต้องถอดทั้งหมดเลยเพราะว่าเราจะเปลี่ยนซีลคอล่างเพราะซีลคอล่างมันมีปัญหามันรั่วน้ำมันแม่งรั่วเป็นแท็กซี่เลยใช่ไหมโอเค รื้อต่อ
เป็นไงบ้าง
นี่มาดูนี่
เห็น
มาเก็นผุแล้วเหมือนกัน
ใกล้แล้วมันก็มา
มาโอ้ยไม่ใกล้แล้วนี่
ทำอะไรวะเนี่ยโอ้เละเทะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเละหมดแล้ว
บ้านช่องกินอะไรอ่ะ
มาเก็นแท้
ประเก็นไฟ
ธรรมดา
ไม่น่าจะแท้หรอก
แท้ไม่ใช่แท้โรงงาน
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันฮะ
โจ๊กต้องต้มให้เละ
ฝาสูบออกมาแล้ว เดี๋ยวจะถอดลูกสูบเป็นครั้งต่อไป
นี่ไปดูลูกสูบวิ่งกัน
Okay.
ไปหมดแล้ว
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเลอะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเอาโอ้
สัตว์เอ้ย
ตั้งกล้องกูเลย
เหี้ยนี่อะไรวะเนี่ย
น้ำตาย้อยเลย
เอ้ย
ค่อยๆหมุนมาพอครับหนึ่งพอ โอ้โหไม่หลวมเลย
โยก
มันไม่หลวมเลยโอ้โหมันไม่หลวม
ไม่หลวมไม่หลวม
มันไม่หลวม
โอ้
เมื่อกี้
โอ้โหมันไม่หลวมเลยมันไม่หลวมเลย
ดูดิ
แมงสาบผ่านได้แล้วเนี่ย
โอ้โหมันไม่หลวมเลยมันไม่หลวมเลย
มันหลวมเปลี่ยนแค่แหวนจบ ใช้ได้
พกแขกมากเลยอ่ะ
โอเคนี่มันหลวมพอกับวีทาร่าเลยนะ แต่วีทาร่าพอเปลี่ยนไปแล้วมันก็หายนะมันก็นิ่งนะมีแรงนะ
หายไปเครื่องเลย
เครื่องหายได้ตัว
กลายเป็นดีเซลเลยอ่ะ
เปลี่ยนแล้วหายทั้งเครื่องเลยรู้หายยังไงเปลี่ยนช่างที่ไหนเปลี่ยนใช่ไหม
6.5 hours later.
ลูกสูบออกมาแล้ว เป็นไงบ้าง
พ่อแม่ไปนะ
เออมีทะลูกว่ะพ่อแม่ไม่อยู่
ก็ไม่รู้หมดแล้ว
เฮ้ยลูกสูบยังเลี่ยมอยู่เลยอ่ะ
ไม่แฝงไม่เบียดไม่ตบไม่เตะ
มันไม่เบียดเนี่ยแต่แหวนหลวมแต่ไม่มีช่างที่ไหนเขาวางลูกสูบไว้อะคุณ
เราต้อง offroad
ยังไม่ได้ล้าง
อ๋อเหมือนเข้าป่าตอนนี้ได้ลูกสูบออกมาแล้วเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเปลี่ยนแหวนครับประกอบกับคืนนี้ไม่รู้จะประกอบได้เปล่าเดี๋ยวพยายามล้างก่อนเดี๋ยวเร่งล้างก่อนคันนี้เหรอ
ไปดิฟโชว์เนี่ย
คันนี้เดี๋ยว burn ยางดึงเบรกมือโอ้ มีคนบอกพี่ทำไมไม่เอารถคันน้ำเงินไปทำรถ drift แข่งคันแดงขับหน้ามันนิดยากเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวมีโปรเจกต์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไปทำรถต่อก่อน โอ้ตอนนี้เลอะเทอะคลิปทำรถมันเลอะนะทุกคนพยายามมาดูกันหน่อยว่าคงจะทำเสร็จนะ3 วันนะคลิปหนึ่งอะ
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้
ตอนนี้ล้างเกือบเสร็จแล้วครับเห็นไหม นี่กระดาษทรายขัดเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็ ลื่น นะเรียบร้อย แล้วก็บอกสูบ เดี๋ยวจะเอาแหวนใส่วันนี้เลยแล้วก็ปิดฝาสูบไว้วันนี้เลยเพื่อให้กาวไอ้ชาแลกแห้งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะมาติดเครื่องเดี๋ยวดูนี่ลูกสูบใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวดูลูกสูบว่าเลี่ยมขนาดไหน ล้างซะ ไอ้คราบเหลืองๆนี่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะโอ้โหถ้ามันล้างเกลี้ยงมากเนี่ยรถมันจะแรงเอาแค่นี้พอเดี๋ยวดูตอนเอาลูกสูบใส่กันเลยลูกสูบใส่ก็ไม่ยากมันมีกระบอกแหวนเดี๋ยวดูวิธีใส่ว่ากูใส่ยังไง เฮ้ยลูกสูบแน่นมากเลย คันนี้เผลอๆได้90
ข่าวจั๊ว
กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่โยกเลยอ่ะแล้วกระบอกสูบสวยมากกระบอกสูบไม่มีรอยเลยคันนี้ต้องยอมรับวันนี้ยังไงก็ต้องประกอบให้เสร็จ
ดึกแล้ว
คุณจะมายืนใกล้รถผมดิครับหัวคุณแดงเดี๋ยวไฟไหม้รถผม ออกไปห่างๆหน่อยได้ไหม
คนขับรถ3 ดอต้องซิ่งทุกคน
โอ้เดี๋ยวน้ำมันเครื่องสาดหัวเลย <laughs> ประเก็นแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นอันนี้ประเก็นไฟเหรอเขาเรียกว่าอะไรประเก็นอะไร
อย่าจับดิร้อนเลยมันกินไฟร้อน
ไม่ใช่ มันเรียกประเก็นไฟประเก็นที่มันนิ่มๆอ่ะเวลาอัดแล้วมันจะยุบลงไปมันจะดีกว่าพวก
เป็นเหล็กมันดีกว่าแต่ว่าฝาสูบต้องร้อย
ก็ถ้าประเก็นถ้าจะใช้ประเก็นเหล็กคุณก็ต้องยกเสื้อสูบไปใส่
Okay.
ใช่ใช่
ยกฝาสูบไปใส่ให้มันเป็นร้อยอ่ะ
ไปใส่อ่ะ
ไปใส่อ่ะสิ
จะไปใส่อ่ะ
ก็ไปใส่ล่ะ เออไม่รู้ว่าไปใส่ ไปเดี๋ยวค่อยมาบอกว่าจบหมดเนี้ยเสียเงินไปเท่าไหร่ตอนนี้เร่งประกอบก่อนคนแก่บ่นแล้วหิวเบียร์ด้วยเนี่ยวันนี้ไม่ได้กินเบียร์มืดแล้วเนี่ย
พี่ชาติมัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่ซ่อมรถให้มันเสร็จๆเนี่ย
เฮ้ยเป่ายิงฉุบมันมา
จะบ้าเหรอจะมาชวนเป่ายิงฉุบอะไรซ่อมรถ
เออเป่ายิงฉุบไหมแหละ
โตแล้วพี่จะมายิงเชิงยิงฉุบอะไร
เป่ายิงฉุบสมัยใหม่มันได้ค่าขนม
จริงดิได้ค่าขนมด้วยเหรอ
จริงดิ
แล้วมันเล่นยังไงอะพี่
ก็นี่ไงง่ายๆเลยมันจะมีคุณลุงสองคนบนเรือนะเว้ยง่ายๆแล้วแค่เลือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะออกกระดาษออกหินออกค้อนอะไรเงี้ยพอถ้าเราทายถูกปุ๊บเราก็จะได้โบนัสได้ค่าขนมแล้วง่ายๆใช่
ง่ายแค่นี้เลยเหรอ แล้วถ้าหนูจะเล่นหนูจะต้องไปที่ไหนอะ
โอ้โหนี่เลยอยากเล่นเกมเป่ายิงฉุบใช่ไหม add ไปเลย add 789เกม VIP แล้วบอกแอดมินเขาว่าอยากเล่นเกมเป่ายิงฉุบอย่าลืมนะครับของแท้ต้องมีแอดนำหน้าแอดมินที่นี่บริการดีมากๆนะใครอยากเล่นเกมบริการดีๆชัวร์ๆ add ไปเลยที่นี่
ไหนไหนเล่นให้ดูหน่อย
ไปเลยนี่ไง2 วันแล้ววันที่2 10 โมงแล้วทำอะไรพี่อ๋อนี่ timing เห็นไหม ใส่ timing แล้วใส่ timing แล้วครับหมุนลูกสูบขึ้นให้สุดนี่ ถอดหัวเทียนออกแล้วหมุนลูกสูบสูบหนึ่งขึ้นสุด แล้วก็ mark ตรงสายพาน timing ให้ตรงแล้วก็ใส่เข้าไปใส่ลูกรอกตรง mark ก็ตรงหมด ถ้าใครไม่ชัวร์ห้ามทำเองนะ mark เนี่ยเพราะถ้าผิดปุ๊บมงเลยนะ วาล์วเวิลไปหมดเลยนะ เติมสปอนเซอร์เลยใช่ไหมไฮโดรซินครับผมบอกแล้วว่ารถบ้านเนี้ยเติมไฮโดรซินทุกคันนี่เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องเสร็จก็เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเลยว่าสตาร์ทติดไหมจะใช้ได้ไหม ใช้อะไรครับช่าง3 ลิตรครึ่งนะนี่เราล้างเครื่องใหม่หมดเลยนะพร้อมติดเครื่องครับ
ติดเลยนะ
โอ้โหเสียง เฮ้ย
ติดครับติดครับแป๊บนึงนะ
ทีเดียวติดเลย ขอให้มันเดินก่อนเพราะว่าน้ำมันมันยังไม่ขึ้น
ได้ครับ
เร่งไม่ได้อะ อารมณ์เหมือน mark เพี้ยน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเช็ค mark ก่อน เช็ค mark ก่อนไหม
มาร์คมันก็ไม่น่าเพี้ยนนะ
เสียงมันแปลกๆนะเฮ้ยแต่เราก็หมุนเล่นดูแล้วนะหมุนแล้วรอบนึงนะติดได้ด้วยแต่เสียงมันยังไม่หายเป็นที่อะไรวะยังไม่ได้ดูก่อน <laughs> แป๊บนึงครับเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นที่อะไร เจอปัญหาแล้วครับทุกคน น็อตลูกรอก มันรูดมาเจ้าของเดิมได้ขันมาแล้วมันรูดอ่ะในนี้พอตอนประกอบเข้าไปอากูขันแล้วบอกแล้วว่ามันนิ่มๆมันจะตึงมืออยู่ช่วงหนึ่งก็เลย ไม่มั่นใจก็เลยปล่อยพอปล่อยปุ๊บสตาร์ทตุ่มเดียวแม่งกระชากสายพาน timing ข้ามร่องนี่ฝาไม่มงดีมันข้ามมันแค่ร่องเดียวมันเข่งนิดเดียวตอนนี้กำลังไล่ตามแก้ไขอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยแม่งแปลงมาไม่รู้จะแปลงยังไงเลยเนี่ยโอ้โหบอกแล้วว่ารถถ้าเกิดซื้อมือสองมานี่ต้องทำใจเลยนะเกือบพังอ่ะฝาเกือบเน่า เนี่ยเดี๋ยวไล่ตาม แก้มือใหม่ใช่ไหม
อีกรอบ
ถ้าเกิดติดแล้วยังดังอีกก็ต้องจอด
อะไรอะ
เอาสิติดด้วย เป็นไงฮะอ๋อยังเร่งไม่ได้เงียบแล้ว เงียบหายไหมครับช่าง
หายแล้ว
โอ้โหเกือบวาล์วโคตรไปแล้ววาล์วแม่งเกือบต้องพีชีพวาล์วเพราะว่า timing ถ้า mark มันข้ามนิดเดียวมันจะเคกเลย Honda มันจะไม่มีระบบหลบวาล์วให้เรานะครับ
วางไม่แหกเลย
ต้องระวังดีที่วาล์วไม่แหกดูครับ ดูใบท่อ รถถ้าเกิดติดแล้วมีไอน้ำแสดงว่าเครื่องสมบูรณ์มาก โอเคพี่เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนว่าที่เราทำหมดไปเนี่ย หมดไปอะไร
ประมาณ2,000 2,000ไม่ถึง2,200 2,000หน่อยๆนะครับ
2,200มีแหวน1ชุดประเก็น1แผ่นซีลหัวเทียนซีลหน้าเครื่องซีลคอบนคอล่างนะครับแล้วก็น้ำมันล้างก็ประมาณ
หน้าเครื่องมันแพง
2,200 เนี่ยนะปิดเครื่องเปลี่ยนแหวนในราคาเงิน
ใช่
2,200 ที่เราทำไปแค่มันไม่มีกลิ่นน้ำมันเครื่องออกมาเหม็นตูดก็แสดงว่ามันได้คิวแล้วเลย ไม่มีกลิ่นเหม็นตูดแล้วอ่ะโอเคเลย
Okay.
ได้ไป สำหรับคลิปวันนี้คงต้องพอแค่นี้การ อัปเดตรถคันเหลืองเพิ่มแรงม้าให้น้องเหลือง3 ดอเดี๋ยวมาดูว่า3 ดอคันนี้อากูจะทำอะไรต่อไปนะเพราะตอนนี้เครื่องมันแน่นแล้วเครื่องติดนิ่มเงียบแล้วทำไป 2,000 กว่าบาทใช้แก๊สสตาร์ทติดง่ายใครสนใจน้ำมันเครื่องไฮโดรซินไปสั่งที่พี่กมลภูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะนี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยไปกดติดตามนี่สปอนเซอร์หลักนะครับน้ำมันเครื่องไฮโดรซินใช้ดีใช้ทุกคันในบ้านนี้แล้วก็น้ำยาเคลือบเงาเคลือบยางไปสั่งได้ในเพจ Crazy Car ถ้าชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็มาดูว่า EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ